ณ กรุงลงกา ขณะที่พระรามนั้นได้หลับและฝันอันโหดร้าย ว่าจะมีคนมาเอาพระอาทิตย์ไป พระรามได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว จึงได้เรียกพิเภกเข้ามา
นี่พี่เพก เมื่อคืนข้าฝันว่ามียักษ์จะมาคว้าเอาพระอาทิตย์ทรงกลดไป ฝันแบบนี้มีความหมายว่ายังไง
จากความฝันที่พระองค์เล่ามานั้น ข้าทำนายว่าจะมีพญายักษ์ไมยราพหมายมาเอาชีวิตพระองค์พะยะค่ะ
นี่เจ้าน่ะ ข้ารู้นะ ไอ้ลิงเผือก
อุ๊ย ซวยแล้วเรา
เจ้าแอบฟังพวกข้าคุยกันงั้นหรือ นานแค่ไหนแล้ว
เออ <laughs> เมื่อกี้ เออนี่ ข้าขออาสาจะช่วยท่านนะ ได้โปรด ข้าจมพลับพลาของพระองค์เอาไว้ และจะไม่มียักษ์ตนใดมาทำร้ายพระองค์ได้พะยะค่ะ
เอางั้นก็ดี งั้นเจ้าก็ปกป้องข้าซะ ทำหน้าที่เจ้าให้ดีละ ไอ้ลิงเผือก
โอมขยายร่าง
บ้าเอ้ย ทั้งๆที่ข้าอุตส่าห์ทำให้แถวนี้สว่างคล้ายกับช่วงเช้าแล้วแท้ๆ ทำไมพวกนี้ถึงยังไม่ลดการป้องกันลงกันล่ะ ช่วยไม่ได้ ดูท่าข้าคงจำเป็นต้องใช้ยาวิเศษ เพื่อเสกให้พวกนี้จมลงสู่นิทรา
เฮ้ย ตั้งสติหน่อย พวกเราต้องเฝ้ายามจนเช้า ก่อนที่พระรามจะหมดเคราะห์
เช้าสักที พวกเราจะได้เลิกกะและไปพักผ่อนกันได้แล้ว
ก็อย่างที่นายว่า แต่ข้าว่ารุ่งเช้านี้มันเร็วกว่าปกตินะ
นายน่าจะคิดไปเองมากกว่าละมั้ง เลิกคิดมากแล้วไปพักผ่อนกันเถอะ
พระรามก็ไม่เห็นจะเก่งเหมือนที่แม่ข้าบอกเลยนี่หว่า ไอเราก็อุตส่าห์กลัว ไม่คิดเลยว่าจะลักพาตัวมันได้ง่ายขนาดนี้ งั้นเอาพระรามไปขังไว้กับไอ้ไวยาวิก่อนแล้วกัน จะได้ฆ่าพวกมันสองคนพร้อมกันซะเลย
หลังจากนั้นไมยราพก็ได้ขังพระรามในกรงเหล็กที่ดงตาลท้ายเมือง หนุมานได้ตื่นขึ้นจากฤทธิ์ของยาวิเศษที่พญายักษ์ไมยราพใช้ และเห็นว่าพระรามได้หายตัวไป
เฮ้ย ท่านทิเพกพระรามหายตัวไปแล้ว
เฮ้ยทหาร ออกมานี่ พวกเอ็งเฝ้ายามกันยังไง ไม่ได้เรื่อง
ข้าขออภัย พวกเราทำงานผิดพลาดกันไปแล้ว
พวกเอ็งจะท้อกันทำไมวะ เอ็งไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ ไอ้ทองเหม็น ไอ้จันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
เอิ่ม แต่สุดท้ายเขาก็ตายกันหมดไม่ใช่เหรอท่าน
อ้าว
ข้าว่าพระรามน่าจะโดนพญายักษ์มยราบลักพาตัวไป เจ้าน่ะหนุมานรีบตามไปช่วยเสีย เดี๋ยวข้าจะชี้ทางเมืองบาดาลให้เจ้าเอง
รับทราบ
หนุมานบุกถึงสระบัว อันกว้างยาวนับหมื่นวาในกรุงบาดาล ไมยราพสร้างไว้ให้มัจฉานุโอรสบุญธรรม ณ สระบัว มัจฉานุก็ทะยานขึ้นจากสระบัวมาตรวจด่าน เห็นลิงเผือกบุกรุก ก็กระโดดเข้าขวางหน้าตะโกนขับไล่
ถึงที่ขอบสระก็หยุดอยู่ แลดูไปทั่วทุกสถาน เห็นวานรเผือกผู้อหังการ ล่วงด่านผ่าทางเข้ามา โกรธาขบฟันกระทืบบาท ทำอำนาจออกยืนขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เหวยอ้ายพาลาใจฉกรรจ์ ตัวเองมานี่จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัน องอาจล่วงด่านกุมภัณฑ์ กูจะหันให้ยับลงกับกร นี่เจ้าผู้บุกรุก ข้าไม่สนหรอกนะว่าเจ้าจะเป็นใคร แต่ที่แห่งนี้ไม่ต้อนรับเจ้า เพราะงั้นมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นซะ จะกลับไปดีๆ หรือจะกลับด้วยน้ำตา
หลีกทางไปซะอย่ามาขวางทาง ข้ากำลังรีบ หากเจ้าไม่หลีกทางแต่โดยดี เห็นทีข้าคงจำเป็นต้องใช้กำลัง ข้าขอถาม เจ้ามีนามว่าอะไร เหตุใด เจ้าถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้
ฮึข้ามีนามว่ามัจฉานุ เป็นบุตรของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา แม่จำเป็นต้องสำรอกข้าไว้ที่ริมหาด โชคยังดีที่พญายักษ์มายาลาบมาพบเข้า จึงได้เก็บข้ามาเลี้ยงอย่างกับลูกแท้ๆของเขา
ฮะ บิดาของเจ้า คือข้าต่างหากล่ะ
ไม่จริง ข้าไม่เชื่อ อย่ามาโกหกให้ข้าเห็นใจ หากเจ้าคือบิดาของข้าจริง ก็จงสำแดงปาฏิหาริย์โดยการเต้นหมูเด้งให้ข้าดู <laughs> ข้าล้อเล่น
อ้าว เกือบแล้ว
หากเจ้าคือบิดาของข้าจริง ก็จงหาเป็นดาวเป็นเดือนให้ข้าดูซะสิ
ลูกบอกพ่อได้ไหมว่าเมืองบาดาลนั้นจะต้องไปทางไหน
พ่อลงมาจากทางไหน ก็ให้ไปต่อทางนั้นเถิด
ในเวลานั้นเอง นางพิรากวนได้ออกมาตักน้ำและร้องไห้กร่นด่าโชคชะตาที่ลูกชายจะต้องมาตายพร้อมกับพระราม หนุมานจึงเผยตัวเสนอว่าจะช่วยไวยวิก
ไอ้มายาลาบเฮงซวย ทำไม ลูกของฉัน ต้องพบเจอกับชะตากรรมแบบนี้
โอ้ ถึงสักที เมืองบาดาล เฮ้ย ตรงนั้นมีสุดสวยอยู่ด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ไม่ได้ ต้องมาช่วยพระรามสิ โอ้ย นี่ เจ้า ใช่ เจ้านั่นแหละ เจ้ามีปัญหาอะไรงั้นหรือ
พรุ่งนี้ ไวยวิกลูกของฉัน จะถูกมายาลาประหารแล้ว ฉันทำยังไงดี
ไม่จริง ถ้างั้น ข้าก็สามารถช่วยท่านได้สิ
ฮะ เจ้าเป็นใครกัน
ข้าคือหนุมาน และข้ามาที่นี่เพื่อช่วยพระรามจากเนื้อมือของมายาลาบเช่นกัน
ฉันชื่อพิรากวน ฉันเป็นพี่สาวของมายาราบ ตอนนี้ไอ้มายาราบมันกำลังจะประหารพระรามพร้อมกับวัยวิกลูกของฉัน
หน่อยแน่ไอ้มายาลาบ ฮึ ได้ ข้าจะช่วยวัยวิกลูกของเจ้าเอง แต่ท่านต้องพาข้าเข้าเมืองให้ได้เสียก่อน
ภายในเมืองมีทหารมากมาย เจ้าจะเข้าไปได้ยังไงกัน
ข้าจะแปลงกายเป็นใยบัว แล้วกอดสบายของท่านเข้าไป ผู้ทหารมันไม่มีทางรู้แน่ <laughs> โอม แปลงร่างเป็นใยบัว
นางพิรากวนได้ใช้เล่ห์กลพาหนุมานเข้ามาณกรุงบาดาลได้สำเร็จ และหนุมานก็ลอบลัดเลาะไปถึงดงตาลท้ายเมือง ณ กรงขัง
เฮ้ยไผนี่ หน้าก็หล่ออยู่ แต่บ่หล่อคือข้อยดอก ปลุกดีบ่วะ ปลุกก็ได้ อ้ายอ้ายอ้ายลุกลุกลุกอ้ายลุก
เจ้าเป็นใครกันเนี่ย
ข้อยชื่อไวยวิก เป็นลูกของพิลากวน เจ้าเดะ
เจ้าพูดภาษาอะไร ข้าฟังไม่เห็นรู้เรื่อง
โอ้ย บักคนเมืองบ่เว้านำดอก
หลังจากนั้นหนุมานได้เข้ามาง้างกรงเหล็ก อุ้มพระรามและไวยวิกไปไว้ที่ถ้ำแก้วสุรการ จากนั้นก็ย้อนกลับมาจัดการกับไมยราพ
ฮึเพียงเท่านี้พระรามก็ปลอดภัยแล้วแหละ
จ้าเอ๋ <laughs> อยู่นี่นี่เอง ไอ้ลิงเผือก กล้ามากนะ ที่มาหาข้าถึงที่เนี่ย มาแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้กลับไปง่ายๆ
ฮึอย่าพูดให้มันเยอะล่ะไอ้ไมยราบ วันนี้คนตายของเจ้า ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
<laughs> แน่จริงก็เข้ามา นี่ เราก็สู้กันมานานแล้วนะ ข้าว่า เรามาลองตัดสินด้วยวิธีอื่นดีกว่าไหม
ก็เอาเด้
กระบองตาลจงมา
Tung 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 sahur.
เข้ามาเลย ยังไม่ตาย นี่ก็ยังไม่ตาย นี่ก็ยังไม่ตาย
นี่เจ้าไม่เป็นอะไรเลยหรือ
เอาอึ้งดิเหวอเลยดิฮึต่อไปตาข้าแล้วนะ ร่างแหลกแบบนี้สงสัยคงไม่รอดแล้วสินะ
ฮึกระบองตาลแค่เนี้ยทำอะไรข้าไม่ได้หรอกหนุมาน
ฮะ เจ้าไม่ล่าฝีมือไร้กาจยิ่งนัก ข้าเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตายเสียทีเฮ้ย แล้วข้าต้องทำยังไงเนี่ย
หนุมาน เรามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้า
ฮะ นั่นนางพิลากวนนี่นา
ไอ้ไมยราพมันเป็นอมตะ เพราะมันถอนหัวใจไว้ที่แมลงภู่นะสิ
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นข้าต้องทำยังไงเนี่ย
เจ้าจะต้องไปที่เขาตรีกูฏแล้วฆ่าแมลงภู่ตัวนั้นซะ แล้วไมยราพจะตายในทันที
ได้เลย ข้าจะไปที่เขาตีกูดเดี๋ยวนี้แหละ
ข้ากลับมาแล้ว ยอมแพ้ข้าโดยดีเถอะ เจ้าหนุมาน
ข้าไม่ยอมแพ้เจ้าหรอกนะ โอมขยายร่าง
นั่นเจ้าจะทำอะไรน่ะ
ก็ ข้าจะจับเจ้าไว้ก่อนไงล่ะ <laughs> จะฆ่าเจ้าได้เนี่ย คงต้องฆ่าแมลงภู่ตัวนั้นสินะ <laughs> อยู่ไหนนะแมลงภู่ตัวนั้นอยู่ไหนนะ โอ้ อยู่นั่นไง <laughs> ตอนนี้หัวใจของเจ้าก็อยู่ในกำมือของข้าแล้ว
นะนะเดี๋ยวก่อน ขอร้องละ อย่าฆ่าข้าเลยนะ
คงไม่ได้หรอกมั้งเพราะข้าจำเป็นต้องช่วยพระราม ข้าจึงจำเป็นต้องจัดการเจ้าทิ้งซะ ไอ้ยักษ์ม่วง
เพราะรักและภักดี แม้แต่ชีวีข้าก็ให้ได้ หลังสู้กับไมยราพเสร็จ หนุมานก็ได้แต่งตั้งให้ไวยาวิกเป็นเจ้าแห่งกรุงบาดาลแทนไมยราพ ส่วนพระรามก็ได้กลับมาที่พลับพลาอย่างปลอดภัย สุดท้ายนี้ ข้อคิดของเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ คือการทำดี มีสติ และไม่ประมาท แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือศัตรูที่แข็งแกร่ง ก็สามารถเอาชนะด้วยความกล้าหาญและปัญญา